โอ้โห
ร้อนไหม
พอฝนตกมานะคะ สวัสดีค่ะกระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ อีกคลิปหนึ่ง ดูสิคะเนี่ย วันนั้นป้าพามาดูดอกตูม
ยังไม่ทันเลยบอก
ยังไม่บานแต่ก็เหมือนจะแห้งๆเหี่ยวๆ ไม่มีชีวิตชีวา แต่พอ ฝนตกมาดอกไม้ก็ชูช่องามเลยนะคะเนี่ย อันนี้กุหลาบสีขาว โหสวยนะคะ แล้วก็มีกุหลาบสีแดง นี่กุหลาบสีแดงเริ่มบาน บานเยอะแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าดอกจะไม่โตเท่าไหร่ แต่ก็สวยอยู่นะคะ อืม ดอกไม่โตแต่ดอกสวยค่ะ หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ดอกไม่โตแต่ว่าก็สวยอยู่นะคะ ดอกก็เยอะอยู่ อันนี้กุหลาบวันนั้นเหมือนกับว่าจะไม่ได้บานมันเหี่ยวมาก แล้วก็มีแมลง กัดกินแต่พอโดนฝนแค่วันเดียวนะคะ
ไปลงไหม
แต่ก็มีดอกบานเต็มเลยนะคะสำหรับกุหลาบสวยจัง สวยมากๆเลยนะคะ เก็บกุหลาบสวยมาฝากนะคะ ตรงนี้ เก็บกุหลาบสวยกับน้องไหมทอง จอมซนมาฝากด้วยนะคะ ว้าว ก็สวยดีอยู่เนาะ มาทางนี้ก็มีแต่น้ำในนั้นยังไม่ได้ล้าง น้ำยังไม่ได้ล้างในบ่อน้ำพุก็ ว้าว สวยจังเลย ดอกนี้ก็งามนะคะ
ตูดตูดโด่งทำไม
ซนมาก เห็นไหมต้องระวังดีๆ ฟันแหลมมากนะ ฟันแหลมมากเจ้านี้ ต้องระวังเลย
อย่าโอ้ก่อนหิน
อ่า เห็นไหม ก้อนหินไม่น่าละฟันถึงหรอ
ฟันน้องก่อนหินนะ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 
บอกว่าไม่ให้กัดแต่โอ้ยทำไมซนนี่ <laughs> เขาสนุกมากเลยนะคะ ดู ดูยายก็ โอ้โอ้ไม่เอาไม่เอาอย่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 าหยอกแบบนั้นไหม อย่าฝึกแบบนั้นไม่เอาดุ กัดเจ้าของไม่เอาต้องให้กัดข้าวของอย่างอื่น
เจ็บ มันเจ็บ โอ้ย เป็นรอยจ้ะ ขาเขาไปนั่น เอาไปแล้ว
<laughs>
โอ้ยเวียนหัว
สนุกสิ
จะไปใช้เหรอ
สนุกมากแล้วสิ
จะไปไหนเอามา
ฮะ สนุกมากเลยใช่ไหมเนี่ย ลูกบอลเราเยอะๆไปไหนหมดมาไม่เห็นเลย
บอลข้างนอก
อ่ะดึงเอาเอาดึงเอาแย่งแย่งเอาแย่ง โอ้น้องไหมนี่เก่งมากนะแย่งเขา โอ้โห นี่ ดูดู ไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมปล่อยโอ้โหเก่งเนาะเก่งเนาะ แย่งเก่งจังเลยเนาะ แหมแย่งเก่งจังเลยเนาะน้องไหมนี่ ดูดูยายกลับมาจากทำงานก็พลอยได้มีรอยยิ้มกับน้องไหมทองนี่แหละนะคะ มาเติมกำลังใจ ด้วยความซุกซนของน้องไหมทองนี่นะคะชอบเล่นสนุกเล่นซนให้เราได้มีรอยยิ้มนะคะแล้วก็เหนื่อย
หายไปแล้ว หายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว
<laughs> บางทีก็เจ็บตัวด้วยเหนื่อยด้วยกับการที่จะเล่นด้วยเนี่ย ดูเขาดูดูดู ดูแม่นักเลงใหญ่ดูสิดูสิ ดูเขา
โอ้ยโอ้ย
โอ้
เจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บไหมล่ะคะเนี่ยฮะ
ไม่เจ็บ
เจ็บไหมล่ะคะเนี่ย
ไม่เจ็บไม่เจ็บ เธอจะกัดมือ
ดู ดูเขา ดูเขาเก่งมากแข็งแรงมากเลยนะคะตอนนี้ ไหมทองแข็งแรงมากเลยค่ะ ดูดิคะดูสิคะเล่นนี่ <laughs>
ไม่หรอก
โอ้น่ารักจริงๆเลยน้องไหมทอง
พอแล้ว เมื่อย บ่สู้
<laughs>
บ่สู้แล้วเมื่อยแล้ว
จ้อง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 แล้วก็กระโจน <laughs> จ้องจ้องจ้องแล้วก็กระโจนดูสิ เนี่ยเนี่ย อยู่จน
โอ้ยนั่งคอย
โอ้โหดูจนด้วยอุ้ยน้องไหมเจ็บไหมลูก
อุ้ย
ทำไม กระโดดกระแทกแรงจังเลยอะฮะ ไม่กลัวเจ็บเลยกระแทกแบบไม่กลัวเจ็บเลยเจ้านี้นี่
มา ขอหน่อย ขอหน่อย
<laughs>
ขอหน่อย
เล่นซุกซน
ขอหน่อย
สร้างรอยยิ้มให้กันเนาะ
ขอหน่อย
เขาเห็นเรามาจากทำงานเขาก็มีความสุขวิ่ง
ขอหน่อย ขอหน่อย
วิ่งรับคนนู้นวิ่งแล้วอุ้ยอะไรลูกระวังนะติดคอนั่นน่ะ
โอ้ย
วิ่งรับคนนู้นวิ่งรับคนนี้วิ่งตามตาต้อยต้อยต้อยวิ่งหายาย
ไอ้อะ
วิ่งหาคนโน้นคนนี้มีความสุขมากเลยน้องไหมทอง เล่นกับแม่ปอยเพิ่น เล่นกับแม่ปอยเก่งมากเลยเนาะ ไหนดูจิดูจิ กระโดดจะกระโดดไหมเอ้าไหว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 กระโดดอ้าวไหวไหวไหว ไหวไหว โอ้โห
บ่เมื่อยบ่ มันกัดขาดเลย กัดขาด ฟันดีหลาย
โอเค เหนื่อยแล้วเดี๋ยวจะไป
นะ
เดี๋ยวจะไปพักเดี๋ยวจะไปทำงานต่อไป เคลียร์งานต่ออีกนิดนึง
หินหินบ่เอา หมดแล้วไม่มีให้ไปหมดแล้วเนี่ย
โอเคนะคะสำหรับคลิปน่ารักของน้องไหมจอง
โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อน
น้องไหมจองดีค่าก่อนลูกดีค่าก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ดีค่าก่อนเร็ว
สวัสดีจ้าก่อน
ไหมทองดีค่าก่อนเร็ว
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อน
ดีจ้า
ดีดีจ้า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 
จ้าก่อนเร็ว
จ้าก่อน นู่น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 
ไหมทอง
จ้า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 ก่อน
สวัสดีค่ะ
จ้าก่อน
สวัสดีค่ะ โอเค